สวัสดีครับผมเบนซ์ TheGaijinTrips นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนภูมิพลเขื่อนปูนที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมวันนี้เราจะพาท่องเที่ยวจุดต่างๆของบริเวณรอบๆเขื่อนภูมิพลนะว่าเขามีจุดไหนน่าสนใจน่าท่องเที่ยวบ้างซึ่งผมรู้มาว่าชาวบ้านเนี่ยมีการให้เราสามารถลงเรือไปกับเขาเพื่อไปยังจุดต่างๆบริเวณรอบเขื่อนได้นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆครับกับเรื่องของการถ่าย Timelapse ครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าเบนซ์ตั้งกล้องยังไงหรือมีวิธีการเลือกมุมกล้องยังไงในในจุดต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะลองขึ้นไปเริ่มจากการถ่าย Timelapse บนสันเขื่อนก่อนเนาะว่าจะได้มุมแบบไหนนะครับถ้าใครนึกไม่ออกว่า Timelapse คือยังไงลองนึกถึงภาพท้องฟ้าที่เมฆผ่านเร็วๆนะครับอันนี้เขาเรียก Timelapse นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปถ่ายทำให้ดูนะครับกับวันนี้ครับไกจิน X EGAT โรงไฟฟ้าท่องเที่ยวครับ
แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาบริเวณสันเขื่อนภูมิพล ให้น้ำที่ขังอยู่บนปูนค่อยหายไป เป็นเช้าที่สดใสอีกหนึ่งวันณจังหวัดตาก
ก็นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะฮะในการตั้ง Timelapse ของผมก็คือใช้ กล้องหลักเลยที่แบบว่าเราตั้งไปแล้วเราถ่ายไปด้วยเลนส์วายนะก็เป็นเลนส์ยี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับเราก็ถ่ายไปเก็บมุมของเขื่อนให้พระอาทิตย์สาดแสงลงมาแล้วก็เมฆค่อยๆเคลื่อนไปครับก็คิดว่าจะตั้งไว้เรียกว่าห้าวินาทีต่อหนึ่งเฟรมก็ตั้งไปเรื่อยๆครับผมอาจจะตั้งทิ้งไว้สักประมาณ เอ่อยี่สิบนาทีแล้วเราอาจจะได้สักเฉลี่ยขำๆก็อาจจะ ห้าหก วิอย่างเงี้ยฮะบางที Timelapse เราไม่ได้ใช้นานมากใช้ประกอบในงานบางช่วงนะฮะก็เดี๋ยวลองมาดูกันทีหลังว่า Timelapse ที่ได้เนี่ยจะเป็นภาพแบบไหนเนาะ ก็อีกโหมดหนึ่งนะครับกับการเซตค่า Timelapse ใน GoPro ง่ายๆก็เราอาจจะแปะไว้ในจุดต่างๆที่เราคิดว่าน่าจะเห็นมุมของเขื่อนที่ครบถ้วนนะครับเราอาจจะทิ้งไว้สักก็ห้าวินาทีต่อหนึ่งเฟรมนะฮะก็เหมือนเดิมครับ ก็อีกมุมหนึ่งครับที่น่าสนใจในการถ่าย Timelapse นะครับเราจะถ่ายลงไปให้เห็นโรงไฟฟ้าแล้วก็สันเขื่อนเนี่ยนะฮะก็ดูว่า Timelapse เนี่ยจะเห็นริ้วของน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการ Timelapse เนี่ยเป็นการละเล่นของคนมีเวลาพอสมควรนะฮะเราอาจจะไม่ได้ Timelapse กันเยอะขนาดนั้นนะปกติแล้วแต่ว่าก็ถ้ามีเวลาก็ Timelapse ครับบางทีนั่งกินอะไรหรือนั่งพักเหนื่อยๆเนี่ยก็อย่าให้เวลาเสียเปล่าเนาะก็อาจจะตั้ง Timelapse ทิ้งไว้บ้าง สัก ยี่สิบนาทีพอพักหายเหนื่อยแล้วเราก็ เดินทางต่อกันแล้วก็ได้ภาพสวยๆ Timelapse กลับไปนะ
และผมก็ได้โทรนัดชาวบ้านในละแวก เพื่อออกเรือไปยังจุดท่องเที่ยวบริเวณรอบๆเขื่อนภูมิพล ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเกาะแก่งที่น่าสนใจในบริเวณรอบเขื่อนนี้ และท่าเรือก็ดูจะอยู่ไม่ห่างจากสันเขื่อน
ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท่าเรือภายในเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับผมว่า พี่ๆเขาน่าจะนัด ลุงคนขับเรือให้ผมแล้วล่ะเดี๋ยวต้องเดินหาดูนะว่าคนขับเรือของเราเนี่ยอยู่ไหนนะฮะ พี่ครับผมมาลงเรือตรงเนี้ยครับต้องไปติดต่อใครครับ
ติดต่อใครนี่ครับ เอ แพเรือเรือครับ
พี่ น่าจะเป็นเรือนะพี่เพราะว่าผมจะไปดูไอ้ อะไรเกาะวาเลนไทน์อะไรนะฮะแล้วก็มีวัดอะไรสักอย่างด้วยฮะ
วัดเขาหนามนี่หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
ติดต่อตรงนี้ อ๋อจะไปร่มมาแล้วนะ นี่ดู
ติดต่อพี่เขานะ
อืมพี่พี่ข้างในอยู่
ครับครับขอบคุณครับลุง
มากับใครล่ะ
มาคนเดียวครับ ครับผม เดี๋ยวลองตามไปคุยกับพี่ชาย ที่อยู่ที่เรือข้างล่างนะฮะ ก็เดี๋ยวรอลุงโทรติดต่อเรือก่อนนะฮะว่าจะได้เรือลำไหนไปเนาะ เดี๋ยวผมเดินข้ามเรือไปก่อน ลุงชื่ออะไรครับ
ลุงจันทร์นะ
ลุงจอน
ลุงจันทร์ลุงจันทร์
ลุงจัน <laughs> โอเค เดี๋ยวล่องเรือไปกับลุงจันก่อนนะฮะนี่ผมไปคนเดียวเลย
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นนั่งหัวเรือก็ได้
นั่งหัวเรือก็ได้เนาะ ลุงครับเดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปเนี่ยมันจุดไหนนะฮะลุง
ไปจุดที่พระพุทธบาทเขาหนาม
อ๋อสักเราขับไปสักกี่
สัก
นาทีได้
สักยี่สิบนาที
อ๋อแล้วผมนั่งหัวเรือแบบนี้ได้เนาะคือมีคนนั่งไหม
ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่มี
อ้าวแล้วลุงให้ผมนั่ง
คนเดียวนี่ไม่เป็นไรคนเดียวไม่เป็นไร
อ๋อคนเดียวมันกำลังสะดวกนะลุงนะ เออเดี๋ยวเราจะไปวัดพระพุทธบาทเขาหนามนะครับข้างหน้าอีกสักยี่สิบนาทีฮะเดี๋ยวลองดูกันว่าลุงจะพาไปที่วัดจะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูฮะ
ผมค่อนข้างที่จะแปลกตากับทิวทัศน์บริเวณรอบเขื่อนภูมิพลที่ดูจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหนๆและมีเสน่ห์ไม่แพ้เขื่อนราชประภาที่ผมเคยได้ไปท่องเที่ยวมาเกาะแก่งที่อยู่บริเวณซ้ายและขวาของเรือก็ดูจะเต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเกาะเป็นลักษณะพิเศษของเกาะบริเวณนี้ที่ผมไม่เคยพบมาก่อนจนทำให้ดูเหมือนกับว่าภายในบริเวณเขื่อนจะมีอาณาจักรเล็กๆของธรรมชาติหลบซ่อนอยู่
อันนี้เป็นพระพุทธบาทเขาหนาม เขาหนาม เดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นดูใกล้ๆใกล้ๆหน่อยจะ มองรูปคล้ายๆหัวสิงโต
ก็คุณลุงก็ให้เราแวะลงมาที่แพก่อนนะ มีพระ สงฆ์อยู่สององค์ข้างใน ดูดูเหมือนจะเป็น เขาหินปูนนะครับทางด้านบน ก็เป็น เป็นโบสถ์ที่แปลกนะฮะเรียกว่าเป็นวัดใช่ไหมฮะลุง หลวงพ่อเขาบอกว่าแถวนี้ปลาเยอะนะฮะปลามันเป็นปลาอะไรบ้างครับหลวงพ่อส่วนใหญ่
ปลาเทโพ
ปลาเทโพอ่า
หรือทางเหนือเรียกว่าปลาเตาะ
ปลาเตาะนะ
อ่าแล้วก็มีปลา
อ๋อ
นี่นี่นี่มา
อ๋อ
มีปลานิล
ขยับมาทางนี้หลวงพ่อขยับมาทางนี้
นี่นี่นี่
อ๋อ
พ่อขยับมาทางนี้
มันต้องเอาลงเยอะเนี่ยอันนี้ เนี่ยอันนี้นี่ส่วนหนึ่งลงตรงไหนมีหมด
มาแล้วปลา ก็อย่างที่เห็นนะครับปลาเยอะมากๆเลยนะข้างล่าง หลวงพ่อให้ที่เป็นกระสอบขนาดนี้ไม่มาก็ ไม่ไหวแล้วนะฮะเยอะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ หนทางแห่งการ แสวงธรรม ไม่ใช่นะครับ ก็คือบนยอดเนี่ยคือบนยอดของวัดพระพุทธบาทเขาหนามนะฮะ ก็ เดินกันนิดนึงนะแต่ว่าข้างบนน่ะหลวงพ่อเคลมไว้ว่ามุมนี่ สวยงามมากๆ ผมไม่เดินไม่ได้ละ ต้องเดินขึ้นไปโอ้โหหินขาวจั๊วะ เดินตามพระสงฆ์ไปดีกว่านะฮะหมาไม่กัดครับ <laughs> ไม่มีหมา
สถานที่แห่งนี้มีรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่บริเวณยอดดอย ในอดีตเขาแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าดอยเขาหนาม ซึ่งหลังจากมีการสร้างเขื่อนภูมิพล จึงเหลือพื้นที่ของบริเวณยอดดอยให้เราได้พบเห็นการเป็นวัดพระพุทธบาทเขาหนาม
อันนี้เป็นหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวัด
อืม
ที่แกมาอยู่นี่
ครับ
แต่ทีนี้แกไปอยู่ข้างล่างไปอยู่วัดนี่ก็แกอายุเยอะแหละ
ครับ อ๋อครับ
เก้าสิบกว่า
โอ้
ตอนนี้แกก็สร้างมาเยอะนะ
โหอยู่ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงยอดของวัดแล้วนะฮะ ก็ข้างหลังนี้ก็เป็น รอยพระพุทธบาทครับที่หลวงพ่อว่า ก็ในระหว่างที่เราขึ้นมาบนยอดของวัดได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นวิวทั้งหมดแล้ว ผมก็ จะเป็นช่วงที่แบบเราอยากจะบินโดรนเก็บวิวแล้วในระหว่างนี้ถ้าไม่ให้เวลาผ่านไปแบบเสียเปล่า ผมก็มักจะแบบถ่าย Timelapse ไว้นะ ก็อย่างตอนนี้เราตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว ห้า วินาทีต่อหนึ่งเฟรมเนี่ย แล้วก็มองว่าข้างหน้ามันมีหมอกที่ไหลๆ แล้วน่าจะได้ภาพที่เมฆหมอกไหลไปบ้าง ผมก็จะตั้งทิ้งไว้ในระหว่างที่เราบินโดรนเนี่ยฮะ หนุ่มสาวก็มาเที่ยวกันช่วงวาเลนไทน์อ่ะโหเขาเข้าใจมาเที่ยวนะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ใช่ เขาเลยตั้งเป็นว่า ในแต่ละปีของวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์เงี้ย มันจะมีคนมาฉลองมาเที่ยวกัน
อ่า แล้วมันมันใช่ที่ที่น่ามาเที่ยว ความรักกัน <laughs> ใกล้ๆวัด <laughs> ผมไม่แน่ใจ
มัน ไม่รู้นะในยุคสมัยก่อนนะ
อ๋อ มันอาจจะเป็นแบบแนวสมัยก่อน
อ่าเป็นเป็นแบบเล่ามา ในสมัยก่อน
แต่ว่ายุคสมัยใหม่นี่ก็ยังมี
ใช่ใช่
ยังมีสืบมาในเรื่องของความรัก
อ่าใช่
ของเกาะวาเลนไทน์
ก็เลยมันเป็นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลย
และลุงจันทร์ก็พาผมออกเรืออีกครั้งเพื่อไปยังเกาะวาเลนไทน์ เกาะที่เป็นจุดพักยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาล่องแพในเขื่อนภูมิพล ซึ่งในบริเวณรอบเกาะจะมีชายหาดสีขาวให้เราได้เห็นเมื่อน้ำลดลง
แต่สมัยลุงเด็กๆมันไม่ใช่เกาะวาเลนไทน์ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นเกาะละมาข้างล่างมันจะเป็นภูเขาขึ้นมาแล้วจะมี มีเจดีย์อยู่ข้างบนนะ
อ๋อ
ข้างล่างก็จะเป็นวัด
เมื่อก่อนเป็นเขาตอนนี้เป็นเกาะ
เออ เป็นเขาน้ำก็ล้อมรอบ
เดี๋ยวผมลองเดินขึ้นไปดูบนยอดนะ
เดินเดินขึ้นไป ลุงก็จะขึ้นไปที่
เดินทางมาถึงเกาะวาเลนไทน์แล้วนะฮะ มีสัตว์อาศัยอยู่สองตัวบนหิน <laughs> ซึ่งไม่น่าจะเป็นสัตว์จากธรรมชาติครับ ลุงบอกว่า เป็นสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นั่นคือแพะสองตัวนั่นเอง
ในอดีตเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน มีคู่รักสองคนได้มาปลูกต้นตาลสองต้นเอาไว้ที่เกาะแห่งนี้ เพราะมีความเชื่อว่าต้นตาลจะเป็นไม้ที่อายุยืนนาน เสมือนกับความรักของทั้งสองคนที่ได้ปลูกต้นตาลร่วมกัน เป็นสิ่งที่ทำให้คู่รักอีกหลายคู่ เดินทางมาเพื่อบอกรักกันและอธิษฐานให้รักยืนยาวบนเกาะแห่งนี้
ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะครับ พอเราขึ้นมาชมวิวข้างบนก็ อาจจะตั้งกล้องถ่าย Timelapse ทิ้งไว้ก็ได้ในช่วงเวลาที่เรากำลังชมวิวอยู่นะฮะก็ผมก็ตั้งกล้อง Sony อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Mark ทู ตัวเล็กทิ้งไว้นะฮะ คือมันก็เป็นช่วงที่เราแบบอยากจะซึมซับบรรยากาศสัก ยี่สิบ นาทีชิลๆอยู่แล้วแบบไม่ได้อยากมาถ่ายแล้วก็ลงไปนะฮะก็ กดกล้องทิ้งไว้แล้วก็ปล่อย เพื่อดูวิวไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าจะ Timelapse ตรงหัวเรือไว้หน่อยนะ เดี๋ยวก็ดูที่ปลายเรือนะฮะว่าเวลาที่เรือแล่นไปนะ แล้วเป็น Timelapse เนี่ยจะเป็นยังไงนะ
และผมก็เดินทางกลับมายังฝั่งของเขื่อนภูมิพล ก่อนที่ฟ้าจะมืดในเย็นวันนี้
ครับก็ได้แล้วคุณลุงก็มาส่งผมยังฝั่งนะฮะแล้วลุงก็ออกเรือไปแล้ว ตอนนี้ข้างหลังก็เหมือนจะเป็นสายหมอกอะไรบางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่สายหมอกนะครับ เป็นสายฝนที่กำลังไล่จากทางฝั่งนั้นมาถึงตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีปล่อยๆบ้างแล้ว ก็หลายๆคนนะครับน่าจะได้เห็นทริคในการถ่าย Timelapse วันนี้นะครับว่ามีวิธีการถ่ายทำแบบไหน หรือว่าเราไปตั้งมุมไหน หรือว่าจะเซตค่ายังไงคร่าวๆเนี่ยน่าจะได้เข้าใจกันแล้ว ก็บางครั้งเราอาจจะไปชมวิวชิลๆแล้วก็ตั้ง กล้อง Timelapse ไว้สัก ยี่สิบ นาทีก็ไม่เสียหาย เราจะได้ชมวิวไปด้วย แล้วก็เหมือนได้อะไร footage ดีๆกลับไปด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมกลับก่อน ก่อนที่ฝนจะมานะ ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ